ประกันสังคมเตรียมจ่ายเงินคืนให้กับผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ซึ่งได้รับส่วนลดจากนโยบายของรัฐบาลนะครับ ในการจ่ายเงินสมทบรายเดือนตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี หกสี่ จนถึงเดือนกรกฎาคมปี หกห้า นะครับ ก็จะได้รับส่วนลดทุกเดือนตามสัดส่วนทางเลือกของแต่ละคนนะครับ ซึ่งก็จะได้รับส่วนลดเดือนละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยประกันสังคมจะ โอนเงินส่วนที่ท่านจ่ายเกินมานะครับ ซึ่งยังไม่ได้หักส่วนลดนะครับ ท่านเพียงแต่ไปผูกพร้อมเพย์หมายเลขบัญชีธนาคารของท่านกับหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับ ทำแค่นี้อย่างเดียวนะครับ จะผูกทางแอปพลิเคชันของธนาคารก็ได้ จะไปผูกที่ตู้ เอ ที เอ็ม หรือจะไปผูกที่ธนาคารก็ได้นะครับ แล้วก็รอรับเงินโอนเข้าบัญชีจากทางประกันสังคมนะครับ ซึ่งจะโอนให้รอบแรกในระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบเอ็ด สิงหาคม หกห้า นี้นะครับ ส่วนท่านที่ไม่มีบัญชีธนาคารและไม่อยากผูกพร้อมเพย์ก็สามารถไปติดต่อขอรับเงินสดได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศนะครับ ก็นำ สำเนาบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ไปกรอกแบบฟอร์มที่ประกันสังคม จากนั้นเขาก็จะนัดท่านมารับเงินสดนะครับ ส่วนถ้าเกิดท่านที่เคยผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขเอ่อเบอร์โทรศัพท์เนี่ยก็สามารถ ยกเลิกและเปลี่ยนมาผูกกับหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก เพื่อที่จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีได้เลยนะครับ นี่เป็นข่าวล่าสุดจากทางสำนักงานประกันสังคมนะครับ ท่านที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็โทรศัพท์ไปได้ที่เบอร์ หนึ่งห้าศูนย์หก ครับ